อภัสดาศรีพันธ์จ้า
ผลิตภัณฑ์นี้ชื่ออะไร
พรมเช็ดเท้าค่ะ
เท้านะคะผลิตภัณฑ์ผลิตจากเศษผ้า
เศษผ้าค่ะ
เป็นสินค้าโอท็อป
เป็นสินค้าโอท็อป
ของอำเภอเหล่าเสือโก้กค่ะ รีวิวสินค้าได้ไหมคะ
พรมเช็ดเท้าเนาะ
ค่ะ
พรมเช็ดเท้าเนี่ย ค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะอันนี้ด้านหลังนะคะอันนี้ด้านหน้าค่ะอันนี้ลวดลายสวยงามค่ะทนค่ะทนมากและใช้ทนใช้นาน
ค่ะ ค่ะ
ใช้ดี คือมันเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ได้มาตรฐานOTOP ของอำเภอเหล่าเสือโก้กแล้วก็ได้ดาวได้2 ดาวค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะได้มาตรฐานของ
ค่ะ
กรมพัฒนาด้วยกรมไปนั่นน่ะพัฒนา
ชุมชน
ชุมชนครับ
ค่ะ
ก็มี
การทำ
นี่วิธีการทำอันนี้คือวิธีการทำ นี่ค่ะวิธีการทำตา อันนี้ค่ะทางนี้ค่ะอันนี้ค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือวิธีทำนะคะวิธีทำที่กลุ่มทำค่ะกลุ่มเราทำค่ะ
ที่กลุ่มเราทำ
ของ อำเภอเหล่าเสือโก้ก
แม่คะพรมเช็ดเท้านี่ขายเท่าไหร่คะ
อันนี้ชิ้นละเนาะถ้าเป็นผืนใหญ่นี่ก็100 บาทนะคะถ้าเป็นชิ้นเล็กเนาะชิ้นเล็กนี่มันจะเป็นแพ็คเนาะ
ค่ะ
มันจะเป็น2 อันเนาะอันนี้ก็120แต่ว่าเป็น2 ชิ้นค่ะ
ค่ะ
เราแพ็คคู่กันแพ็คคู่กันนะคะ
อันนี้ขายส่งไหมคะแม่
มีค่ะขายส่งอันนี้เป็นแพ็คใหญ่ค่ะอันนี้เป็นแพ็คใหญ่นะคะแพ็คใหญ่นี่จะเป็นราคา199
ค่ะ ค่ะ
199ค่ะ
อันนี้ขายส่งใช่ไหมคะราคาขายส่ง
ขาย ราคาขายส่งนี่อยู่ที่70 บาท
170
อันนี้คือขนาดนี้อันนี้ขนาดใหญ่อันนี้รุ่นใหญ่นะคะรุ่นใหญ่อันนี้ นี่ค่ะรุ่นใหญ่อันนี้รุ่นเล็กค่ะ รุ่นเล็กค่ะ ลวดลายก็ประมาณนี้ค่ะสวยงามดีค่ะ เฟซบุ๊กอภัสดาศรีทันนะคะ
แล้วก็เพจอะไรนะคะ
และก็เพจไอ้ พรมอเนกประสงค์นะคะแล้วก็คลิกชุมชน
ชุมชนสามารถสั่งซื้อได้
สามารถสั่งซื้อได้
ค่ะในคลิปชุมชน
ในคลิกชุมชนได้เลยค่ะ
ในราคาเท่าไหร่นะคะ
ในราคาชิ้นละ100 บาท
ค่ะ ทนทานดีมากเลย
ทนทานดีมากเลยใช้ดีใช้ทนใช้ดีใช้ทนนะคะ
ค่ะ